สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะกลับมาเจอกับหนูเล็กเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ที่ช่องนี้ช่องเดิมเลยนะ ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ เราอยู่กันนะคะที่นี่เลยนะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ อยู่ที่มีนบุรีนะคะ แถวแถวโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ถนนรามอินทราของเรานี้เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะรบกวนลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะอ่ะสำหรับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะคะ ลูกค้าขาวันนี้เรามากันใน รูปนะคะของรถราคาถูกกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้ที่ลูกค้าเห็นนะสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะสำหรับ Jazz นะคะปี สองพันสี่ เครื่อง หนึ่งจุดห้า VTEC คันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคานะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ลูกค้าค่ะแต่ต้องยอมรับในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถปี สองพันสี่ เนี่ยปีค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงนะจัดดอกเบี้ยจัดไฟแนนซ์นะคะ ตัวดอกเบี้ยก็อาจจะสูงสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้ต้องยอมรับด้วยเนาะและสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามแสน นะคะคันนี้อยู่ที่ สามแสน กว่าๆต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ปี สองพันสี่ เนี่ยลักษณะการใช้งานเนี่ยรถตอนนี้ก็ประมาณโถตก ยี่สิบ กว่าปีได้แล้วนะ แต่สภาพนี่ยังกริบกริบแบบนี้อยู่เลยนะ บอกเลยว่ารถคันนี้เครื่องเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแท้นะ เห็นอย่างนี้เนี่ยโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ แต่รถอาจจะมีการเก็บสีมา เป็นธรรมดานะคะ ของรถมือสองปีลึกนะ ต้องมีการเก็บสีกันบ้าง ถ้าไม่เก็บก็แปลกแล้วเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของตัว กระจังหน้าอ่ะแบบนี้เลยนะคะ ดวงไฟลูกค้าได้เป็นดวงไฟแบบนี้ป้ายนะ โฉมของเขาก็จะเป็นโฉมแรกๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โฉมเริ่มต้นเนาะ ดูรายละเอียดกันรอบๆคันนะคะ ล้อแม็กนะคะที่ลูกค้าได้ไปจะเป็นล้อขอบ สิบห้า นะคะ ยางที่ได้ไปจะเป็นยางดันลอปรู้สึกว่ายางตัวนี้อ่าสัปดาห์ยางเป็นสัปดาห์ที่สิบนะคะ ปี สิบเก้า นะ ยางก็ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเป็นปีเลยนะคะ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะสำหรับยางที่ลูกค้าจะได้ไป ซูมดูในส่วนของตัวโช้คนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งเลยนะคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ แต่มีเก็บสีมารอบคันเลยนะ ตามปีการใช้งานนะคะ กระจกรถนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ สีน้ำเงิน มือจับนะคะ ลูกค้ามือเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะ คันนี้นะคะได้คิ้วกันสาดไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ดูรายละเอียดกันรอบๆคันนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้เขาติดกล้องหลังมาให้ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ายังคงใช้งานได้หรือเปล่า ด้านหลังก็โครงสร้างเดิมๆนะคะลูกค้า อ่า ลูกค้าได้รถสวยๆในราคาจับต้องได้นะคะ คันนี้ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ ถัดมานะคะ เรามาดูกันด้านในของเขาบ้างนะ ด้านในนะคะ ฝาประตูนะ ภายในเนี่ย สีของเขาจะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว นี่ คอนโซลนะคะ หรือว่าจะเป็นเบาะก็ดีนะ เบาะของเขาก็เป็นเบาะสีหนัง อ่า เบาะสีหนังว่ะ เป็นเบาะหนังสีดำนะ อ่า สวยนะคะ ถือว่าเป็นรถปี สองพันสี่ ที่พอทางช่างของเราเนี่ยเก็บรายละเอียดมาแล้วน่ะ ค่อนข้างที่จะใหม่นะ ไม่เหมือนรถปี สองพันสี่ เลยอะ่ะ นี่ เรา เราไม่ได้ขายตามสภาพ แต่เรามีการปรับสภาพให้ด้วยนะคะลูกค้า แผงประตูก็คือสีดำทั้งอันเลยนะ อ่ะ ดูในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ ขอบยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยใดๆทั้งสิ้นนะคะ มือจับก็ได้เป็นมือจับโครเมียมนะ นี่ ค่อยๆดูนะคะ ช้าๆนะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะลูกค้า รถราคานี้ปีนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่คิดมากนะ เล็กบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะ ได้รถคันนี้ไปอ่ะ นี่พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะ นี่เขามีแบบว่าเปลี่ยนพวงมาลัยมาด้วยนะเปล่าเนี่ย นี่ หน้าจอแสดงเรือนไมล์นะคะ สวยนะ ถือว่าสวยนะคันนี้เนี่ย คุ้มๆเลยนะ เกียร์เป็นเกียร์แบบแมนนวลนะคะ ปรับได้สี่ระดับด้วยกัน แล้วก็ เมื่อกี้เล็กพูดว่าเกียร์หรือแอร์อะ เล็กจะพูดว่าแอร์นะ แอร์เป็นแอร์แบบแมนนวลนะคะ ปรับได้สี่ระดับ แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ มือเบรกก็จะอยู่ทางด้านนี้ซ้ายมือเลยนะ เขามีในส่วนของตัวผ้ายางนะ สีแดงแถมไปให้ด้วยนะคะ กล่องเก็บเอกสารเอกสารก็มีมาให้สองชั้นด้วยกันนะคันนี้ ว่าบาปนะคะ คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ราคาเนี้ยแสนสี่ใช้ได้เลยนะคะอืม ม่านกันแสงนะคะ มีกระจกให้ อ่านี่ไงเขามี เขามีกล้องหลังมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวเครื่องกันนะจ๊ะ มาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ เครื่องเขานะ สองพันสี่ ก็จริงนะ แต่บอกเลยว่าเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ Honda VTEC นะคะสำหรับตัวเครื่องเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนเนาะ เครื่องก็คือยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าไม่เคยมีการโดนชนหนักนะคะ ถึงตัวเครื่องอย่างแน่นอนนะสำหรับตัวเครื่องเขาโครงสร้างเนี่ยก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมๆอยู่นะคะ อ่ะนี่ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ถือว่าเป็นรถน่าใช้อีกคันหนึ่งเลยก็ได้ก็ว่าได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ คิดว่าเออราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนี่ยไม่อยากจะเสียดอกเบี้ยแล้วลูกค้าก็สามารถซื้อเงินสดได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ แวต เนี่ยเราสามารถตกลงกันได้ เพราะว่าในรูปแบบบริษัทเนาะมันก็จะต้องมีในเรื่องของ แวต เข้ามาด้วยนะคะ แต่ถือว่าคุ้มเลยนะ ได้ลดราคานี้ไปนะคะ รถเดิมๆนะคะ ราคาแสนสี่น่ารักมากๆ ราคาจับต้องได้ มาต่อกันที่ด้านฝากระโปรงท้ายบ้างนะคะ เปิดให้ดูกันเลยนะ มา กดปุ๊บ เปิดขึ้นมา อ่ะ ด้านหลังนะคะ ก็คือกว้างขวางนะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูกันในส่วนของตัวโครงสร้างก่อนนะ คันนี้โครงสร้างท้ายเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าจ๋า อ่ะดูกันเลยนะ คันนี้ไม่เคยมีการโดนชนหนักจากด้านท้ายอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าเก่าใช้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะ แต่รถนี่ยังคงสภาพเดิมมากๆเลยนะคะ ถือว่าลูกค้าเก่าเนี่ยรักรถนะ ดูแลรถเป็นอย่างดีเลยนะ รถปี สองพันสี่ ได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็มีดวงไฟให้ อ่า แล้วก็มียางอะไหล่มาให้นะคะ ตัวเครื่องมือแม่แรงอะไรก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกค้า อืม ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ รถ ฮอนด้าแจ๊ซ นะคะ ปี สองพันสี่ เครื่อง หนึ่งจุดห้า VTEC คันนี้นะคะ บอกได้เลยนะว่าคันนี้อย่างที่เรียนแจ้งเลยราคาน่ารักจับต้องได้มากๆนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะสำหรับคันนี้บอกเลยได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ลูกค้าอ่านี่ ยังยังไม่พออยากให้ดูกันนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะคะ หรือว่าจะอยู่ในต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการนะคะไฟแนนซ์วิ่งจัดถึงที่เลยนะ หรือถ้าลูกค้าบอกว่าลูกค้าโอเครถคันนี้ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้นะคะ เปิด add ไลน์ด้วยนะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียด ซื้อสดจัดไฟแนนซ์สอบถามอาชีพนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หนูเล็กยินดีให้บริการนะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งกันในทุกๆคลิปเลยนะคะ รบกวนลูกค้าที่น่ารักนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้หนูเล็กสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย